Chlorofive MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงเลือด ลดคอเลสเตอรอล มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านมะเร็ง อุดมไปด้วย Super Food ห้า ชนิด ได้แก่ Wheatgrass หรือต้นอ่อนข้าวสาลี Alfalfa ผัก Kale สาหร่าย Chlorella และสาหร่าย Spirulina ที่ให้ปริมาณคลอโรฟิลล์กับร่างกาย ช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในหลอดเลือด เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดและสมอง กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด อีกทั้งยังเพิ่มคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ด้วยการเติม Coenzyme Q10 และน้ำมัน เอ็ม ซี ที เสริมด้วยเทคโนโลยี Syrnix เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมและออกฤทธิ์ในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว หนึ่ง ซอฟต์เจลเท่ากับการรับประทานผักสดได้ถึง สอง กิโลกรัม สรรพคุณและประโยชน์ของ Wheatgrass หรือต้นอ่อนข้าวสาลี ประกอบด้วยคลอโรฟิลล์ถึงร้อยละเจ็ดสิบ นอกจากนั้นยังพบวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และแร่ธาตุต่างๆ เช่น เหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม และกรดอะมิโนกว่า สิบเจ็ด ชนิด Wheatgrass ช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดง ในผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจาง ช่วยเพิ่มปริมาณฮีโมโกลบินในเลือด เพิ่มความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบรรเทาอาการของโรคลำไส้อักเสบได้ดี มีแร่ธาตุซีเลเนียม ที่จำเป็นต่อการทำงานที่สมบูรณ์ของต่อมไทรอยด์ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ สามารถลดรอยแผลเป็นจากการอักเสบของสิว เพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวที่แห้งกร้าน บำรุงเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด ส่งผลให้เลือดหมุนเวียนได้สะดวกมากขึ้น Alfalfa ได้รับการขนานนามว่า ราชาแห่งอาหารทั้งมวล หรือเป็นบิดาของอาหารทุกชนิด Alfalfa มีสารประกอบซึ่งมีประโยชน์กับร่างกาย เช่น ซาโปนิน คูมาริน ฟลาโวนอยด์ ไฟโตสเตอรอยด์ ไฟโตเอสโตรเจน และสารอัลคาลอยด์ ที่ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล และช่วยลดความดันโลหิต มีคุณสมบัติในการขับปัสสาวะ และเพิ่มปริมาณน้ำนมอีกด้วย ใช้ในการรักษาโรคข้ออักเสบ และสลายตะกอนนิ่ว ช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์ช่วงวัยทอง ซึ่งเป็นช่วงที่มีปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ปกป้องร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ ผัก Kale ได้ถูกเรียกว่า The New Beef และยังได้รับการยอมรับว่าเป็น The Queen of Green หรือราชินีแห่งผักใบเขียว รวมถึงเป็น A Nutritional House Power ถูกยกให้เป็น Super Food เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย เช่น โอเมก้าสาม แมกนีเซียม แคลเซียม เหล็ก โซเดียม โพแทสเซียม วิตามิน เอ ซี เค และ บี หก ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพของร่างกาย มีค่า glycemic index ต่ำ มีไฟเบอร์สูง ช่วยล้างสารพิษจากธรรมชาติ ช่วยดึงสารพิษสะสมและกำจัดออกจากร่างกาย สาหร่าย Chlorella เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวสีเขียวที่พบในน้ำจืด โดยเป็นพืชน้ำที่มีคลอโรฟิลล์สูงที่สุด ซึ่งมีส่วนประกอบอันเปี่ยมด้วยคุณค่าอาหาร และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากมาย จากการวิจัยขององค์การอวกาศรัสเซีย พบว่าสาหร่าย Chlorella สามารถเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นก๊าซออกซิเจนได้ในทันที นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด กระตุ้นการเจริญเติบโต เสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย ชะลอความชรา ป้องกันอนุมูลอิสระ ล้างพิษในระบบทางเดินอาหาร สมานแผล ช่วยสร้างเนื้อเยื่อในร่างกาย ต้านสารพิษต่างๆรอบตัว ช่วยย่อยและปรับการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ ตลอดจนป้องกันอันตรายจากกัมมันตภาพรังสี สาหร่าย Spirulina หรือที่รู้จักกันว่าสาหร่ายเกลียวทอง เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว จัดอยู่ในกลุ่มสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน เป็นสายพันธุ์พาเทนซิส ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ซึ่งให้สารคลอโรฟิลล์ในปริมาณที่สูง และยังเป็นสาหร่ายที่อุดมไปด้วยสารอาหารโปรตีน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรดไขมันจำเป็น วิตามิน และเกลือแร่ รวมทั้งสารอาหารอื่นๆอีกมากมายที่มีประโยชน์แก่ร่างกาย อีกทั้งยังเพิ่มคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ด้วยการเติม Coenzyme Q สิบ พบได้ในทุกเซลล์ของร่างกายที่มีชีวิต และมีความจำเป็นต่อร่างกาย โดย Coenzyme Q สิบ เป็นสารที่มีคุณสมบัติละลายในไขมัน โดยจะอยู่ที่ส่วนเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรีย ที่ทำหน้าที่ในการผลิตพลังงานพื้นฐานของเซลล์ สามารถพบ Coenzyme Q สิบ มากในอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูง เช่น หัวใจ สมอง ตับ ไต กล้ามเนื้อ ประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ประโยชน์ต่อสมอง จากการศึกษาพบว่าระดับ Co-Enzyme Q10 ในผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน มีปริมาณ Coenzyme Q10 ในสมองลดลง เมื่อให้ Coenzyme Q10 ช่วยให้อาการต่างๆได้ดีขึ้น ประโยชน์ด้านอื่นๆของ Coenzyme Q10 นอกจากมีประโยชน์ต่อระบบหัวใจ หลอดเลือด สมอง และช่วยลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาไขมันคอเลสเตอรอล กลุ่มสแตตินแล้ว Coenzyme Q10 ยังชะลอความเสื่อมของร่างกาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น นักกีฬาออกกำลังกายได้นานขึ้น ลดอาการเหนื่อย อ่อนเพลียเรื้อรัง ลดภาวะเหงือกอักเสบ ป้องกันอันตรายที่เกิดจากรังสี ยู วี และชะลอการเกิดริ้วรอยของผิวเราได้อีกด้วย และน้ำมัน เอ็ม ซี ที คือกรดไขมันสายกลางที่มีโมเลกุลของคาร์บอนอะตอม แปด ตัว นอกจากเป็นตัวช่วยในโปรแกรมการลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะการเผาผลาญไขมัน เป็นแหล่งพลังงานหลัก และยังทำให้มีระดับฮอร์โมนสองชนิดในเลือดเพิ่มขึ้น คือเปปไทด์ วาย วาย และฮอร์โมนเลปติน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมและออกฤทธิ์ในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เสริมด้วยเทคโนโลยี Syrnix นวัตกรรม Syrnix นวัตกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทย ร่างกายของมนุษย์มีข้อจำกัดในการดูดซึมสารอาหารที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร เมื่อระบบทางเดินอาหารไม่สมดุล เมื่อรับประทานอาหารเสริมเข้าไปจำนวนมากเท่าใด ก็อาจจะดูดซึมหรือนำไปใช้ได้อย่างไม่เต็มที่ นวัตกรรม Syrnix จึงออกแบบมาอย่างใส่ใจ เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพของสูตรอาหารเสริมมีประสิทธิผลที่มากขึ้น ทั้งนี้ Syrnix ยังช่วย boost ระบบทางเดินอาหาร ให้สุขภาพดีและพร้อมที่จะรับสารอาหารต่างๆได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทในร่างกาย เพื่อการขนส่งสารอาหารไปสู่เซลล์อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เปิดรับสมัครนักธุรกิจและศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อปทั่วประเทศ สนใจกรุณาติดต่อผู้ที่แนะนำวิดีโอนี้ให้กับท่าน